สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเล่นวันนี้น้องไอจะมาดูว่าสีนี้ค่ะ
ค่ะ เอาอะไรบ้าง
ตา
เอาสาหร่ายเหรอคะอะไรอีก
รักค่ะ
อันละ6 บาท เอาอะไรอีกคะ ตามน้องไอไปดูซิ ตามหนูมาค่ะ ไหนหนูเอาอะไรคะ ตามมาแล้วแล้วหนูเอาอะไร มีนมเยอะแยะ
ฉันจะทำมาของ มิมี่
อ้าวมีของเล่นเหรอคะ
เรามาดูกัน
น้องไอได้ยังลูก ไหนหนูเอาอะไร อ๋อ อันที่หนูชอบเหรอคะ
เอาสองอันเลย
โอ๊ยเอาอันเดียวพอแล้วนะคะ เราไม่เอาเยอะนะ เพราะว่าหนูต้องไปกินอีกหลายวันใช่ไหม หนูจะไม่ได้มาเซเว่นอีกหลายวันเลย ไหนเอาอะไรอีกคะ
อยากให้มันอีกแล้วอ่ะ
เซี่ยงไฮ้นี่ไง รสสตรอเบอรี่ หนูเอารสอะไรลูก หนูไม่เอารสสตรอเบอรี่เหรอคะ หนูเอารสอะไร มันมีรสอะไรมั่ง อ๋อ หนูจะเอารสช็อกโกแลตเหรอ นู่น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 ช็อกโกแลตใช่ไหมคะ โอเค ได้เยอะแหละ อะไรอีก อ๋อ อันนี้เหรอคะที่หนูชอบ แต่ว่ามันมีอยู่ตรงชั้นก็มีไม่ใช่เหรอคะ หรือว่ามีแค่ตรงนี้ อ่ะลูก ไอ้จ๋า นี่จ้ะ พอยัง
ยาวเลยจะเอาหมด
เอาหมดร้านเลยเหรอคะ เอาเยอะจังเลย อ่ะไม่ให้อีกหนึ่งอย่างนะ พอแล้วนะคะ อ่ะ มาตรงที่เดิมอีกแล้ว เอาอะไรอีก ให้อีกหนึ่งอย่างนะ เอาอะไรดี อันนี้ล่ะปลาเส้นเหรอ เอาไหม นี่ไง เอาไหม เอารสที่มันไม่เผ็ดอะค่ะ เพราะว่าหนูกินเผ็ดไม่ได้นะ แต่ว่าอันที่หนูชอบก็มีอันนี้นะ นี่ของโปรดหนูเหมือนกันนี่รสข้าวโพดนี่ เอาไหมทวิสโก้อะไรเนี่ย เอาอะไรดี พอยัง
ยา
ตามไปจ่ายตังค์กันเลย
เด็กเข้าไปกินในร้านแฟ
ได้ค่ะ เข้าแถวรอก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อ่ะ ไปฝั่งนี้ค่ะ อ่ะ จ่ายตังค์เลย เอ๊ะ มีอะไรบ้าง
แม่
ค่ะ
ไม่รู้อมแจกด้วยดู
มีลูกอมด้วยเหรอคะ
นี่
ไม่ได้แจกค่ะขายค่ะ <laughs> ไม่ได้แจกนะคะ
ถ้าแจกก็ต้องกิน
ใช่ใช่อันนี้ไม่ได้แจกค่ะ
หนูจะซื้อให้หมดร้านเลย
จริงเหรออ่ะยืนรอก่อนยืนรอก่อน
แม่
ขา
มีด้วย
ให้อันหนึ่ง
หนูจะไม่ใส่
นี่เลือกตรงนี้ก็ได้อันหนึ่ง อันนี้เหรอสีแดงนี่เหรอ
ยื่นได้
โอเคอันนี้จิ้มได้ด้วย
ใช่
เราไม่มีถุงมาเรา
ใส่ถุง
ไม่มีถุงเดี๋ยวเราต้องยืมตะกร้าพี่เขาไปก่อนนะคะ
ไม่รู้นะ
อะไร อ่ะรอก่อนเท่าไหร่คะ120อะไร ไม่มีจ้ะ125 บาท จ้า เดี๋ยวเก็บของนะ ยืมตะกร้าออกไปเลยรถเราอยู่ไหนลูก พ่อแบงค์จอดรถไว้ไหนอ๋อนี่ไงเจอรถแล้วบ๊ายบายเอาไปขึ้นรถเลยนะบ๊ายบายแล้วนะ บ๊ายบายแล้วนะ